ท่านครับ แล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่าน วันนี้ชาวจังหวัดมุกดาหารโดยโรงพยาบาลมุกดาหาร ก็ได้จัดกิจกรรมดีๆ เป็นนโยบายของกระทรวงสาธารณสุข ในเรื่องของ สามสิบ บาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียว โดยทางโรงพยาบาลมุกดาหาร นำโดยท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาล และก็ทีมคณะกรรมการบริหาร และก็ทีมแพทย์พยาบาล และก็เภสัชกร จากสาขาวิชาชีพทุกท่านในโรงพยาบาล ได้ร่วมใจกันดำเนินการเรื่องของ ร้านยาก็คือ ผู้ป่วยตรวจตรวจที่โรงพยาบาลเสร็จก็สามารถรับยา ที่ร้านยาใกล้บ้านได้ ก็เพื่อวัตถุประสงค์ในเรื่องของการลดความแออัด และลด การรอคอยในโรงพยาบาล และก็เพิ่มการบริการได้สะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้นก็คือคนไข้ตรวจเสร็จที่ โอ พี ดี ก็สามารถกลับไปรับยาที่ร้านยาใกล้บ้าน ไม่ต้องรอรับยา ที่โรงพยาบาลนะก็ถือว่าจะเป็นการลดระยะเวลาการรอคอย
จุดประกายเล็กๆที่เราอยากจะส่งเสริมให้เกิดคุณค่าตัวอย่างดีๆอันหนึ่งคือน้องฮอลลี่ น้องฮอลลี่ของเรา นะคะเสียงตบมือให้น้องฮอลลี่ น้องฮอลลี่ชื่อ ชื่อพีรัชชัย นะคะยังโสด วันนี้เดี๋ยวขอยืนยันยังโสดแม้จะแม้จะตัดไปแล้วนะ ค่ะ สวนยางพาราสองแปลงค่ะและปัจจุบัน มีมีที่นาเยอะ คนนี้นะคะเป็นเป็นคนหนึ่งที่ผอ.อยากจะขอต่อยอด นะคะคนนี้เป็นที่มาของโปรเจกต์โครงการเพื่อนกัน นะคะ เอ่อเพื่อนกันกันกอไก่ไม่อากาศนอนหนูต่อเต่ากำลังมันสะท้อนถึงเรื่องของความยินดีในความรัก การส่งต่อกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เรา search ดูแล้วนะคะ ถือเป็นวันดีของเดือนกุมภาพันธ์ วันนี้เราจะมีกิจกรรมดีๆ ที่โรงพยาบาลมุกดาหาร ได้ทำมานานแล้ว แต่ถือโอกาสถือเป็นปฐมฤกษ์ในการเปิดงานนะคะ กับการเติมรักปันสุขโดยโครงการเพื่อนกัน ซึ่งโรงพยาบาลได้มีคนที่ทำอย่างอย่างต่อเนื่องมาไม่ต่ำกว่า แปด ปีแล้วนะคะ จากการที่กระทรวงสาธารณสุขเองเนี่ยได้ให้ความสำคัญกับประชาชน ประชาชนถือว่าเป็นบุคลากรที่สำคัญ ไม่ใช่บุคลากรสินะ เป็นผู้รับบริการ เป็นคุณพ่อคุณแม่เราเป็นคนที่สำคัญที่จะเข้ามารับบริการแพทย์ณรงค์จันแก้ว และผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่าน เชิญค่ะคุณแม่ การลดความแออัดของโรงพยาบาลนะคะ โดยมีการรับยาที่ร้านยาใกล้บ้านเนี่ยถือเป็นการเพิ่มการเข้าถึงบริการที่มีคุณภาพนะคะ ลดการที่คนไข้จะต้องเสียเวลาในการรอคอยในโรงพยาบาล สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นเมื่อมีเภสัชใกล้บ้านใกล้ใจในการรับยา ซึ่งตรงนี้เนี่ยโมเดลที่จะมีอยู่ที่ผ่านมาเรามีทั้งการส่งยาทางไปรษณีย์ รับยาที่โรงพยาบาลสุขภาพส่งเสริมตำบลหรือรพสตนะคะ มีการรับยาที่ร้านยาใกล้บ้าน ก็จะทำให้คนไข้ของเรามีความสะดวกยิ่งขึ้น เกิดความเชื่อมโยงกันระหว่างภาครัฐภาคเอกชนทั้งหลาย ซึ่งปัจจุบันเนี่ยจังหวัดมุกดาหารโดยในอำเภอเมืองนะคะ ก็จะมีร้านยาที่ เขาเรียกว่ายก
ทางเภสัชกร ผู้ร่วมโครงการทุกท่านนะแล้วก็ทีมสาขาวิชาชีพของโรงพยาบาลมุกดาหารทุกท่าน ที่มีส่วน เกี่ยวข้องในเรื่องของการขับเคลื่อนพัฒนาในครั้งนี้นะครับก็รู้สึกยินดีเป็นนโยบายสำคัญใน สามสิบบาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียว ของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านชลน่านศรีแก้วแล้วก็ท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขท่านนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ ซึ่ง การรับยา ที่ร้านยาใกล้บ้านก็เป็น เขาเรียกเป็นสับเซตหรือเป็น นโยบายเดียวกันในสามสิบบาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียวก็คิดว่า โครงการนี้ก็จะ